ต่ายอรทัยส่งพรสงกรานต์ขอให้มีความสุข สุขภาพแข็งแรงตลอดไป เป็นประจำทุกเทศกาลของไทยและทั่วโลก ที่คนบันเทิงไทยจะออกมาส่งพรต่างๆ ถึงแฟนๆของพวกเขากัน โดยล่าสุด เนื่องในโอกาสวันสงกรานต์ สองพันห้าร้อยหกสิบหก หรือปีใหม่ไทย นักร้องคนดังต่ายอรทัยได้ออกมาอัปเดตข้อความของเธอผ่านเรา โดยอวยพรแฟนๆของเธอแบบจัดเต็ม ต่ายเผยว่า สวัสดีค่ะ สวัสดีปีใหม่ไทยนะคะ ต่ายอรทัยค่ะ ปีใหม่ไทยนะคะ ก็ขอให้ทุกท่านมีสุขภาพแข็งแรง ต้อนรับปีใหม่ไทยที่มาถึง ถือว่าเป็นการเริ่มต้นอะไรใหม่ๆในปีนี้นะคะ เดินทางไปเที่ยวก็ระมัดระวังด้วยนะคะ แล้วก็ขอพรผู้หลักผู้ใหญ่ที่ใครก็มีโอกาสได้กลับบ้าน ก็อย่าลืมไปกอดคุณพ่อคุณแม่กันด้วยนะคะ